สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับก็ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ลูกที่ได้แรงบันดาลใจมาจากไมค์พอร์ตนอยนะครับมือกลองเก่าอดีตมือกลองของวง Dream Theater นะครับ ซึ่งลูกที่ผมจะสาธิตนี้นะครับก็มีมือกลองหลายๆคนเนี่ยที่เขาเล่นกันนะครับแต่ว่า ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก คุณไมค์พอร์ตนอยเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะครับซึ่งลักษณะก็จะเป็น มือสองเท้าสองและมือสี่เท้าสองนะครับซึ่งผมจะมาสาธิตในการ เอามาประยุกต์ใช้นะครับใน Subdivision แบบ สิบหก โน้ต Subdivision แบบหกพยางค์และ Subdivision แบบแปดพยางค์นะครับ ซึ่ง มือสี่มือสองเท้าสองมือสี่เท้าสองเนี่ยเล่นใน Subdivision ที่แตกต่างกันก็จะได้ sound ที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ มือสองเท้าสองใน Subdivision แบบ สิบหก โน้ตนะครับ ลองดูครับ อ่านี่ก็ปกตินะครับ สิบหก โน้ต ทีนี้ถ้าเป็นมือสี่เท้าสองเนี่ยสี่บวกสองรวมกันเป็นหกใช่ไหมครับแต่ว่าเราเล่นใน Subdivision แบบ สิบหก โน้ตเนี่ยมันจะทำให้โน้ตมันเหลื่อม อ่าถ้าจะจำง่ายๆเนี่ยเราจำตัวย้ำของเขานะครับจำ accent ตัวย้ำครับจะเป็นแบบนี้ครับว่า โด ปะครับลองดูนะครับ One two three go อ่ะโอเคนะครับต่อไปมือสองเท้าสองนะครับใน Subdivision แบบหกพยางค์ มันจะได้ตัวย้ำแบบ triplet พอดีครับเป็น one two three go ปะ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 ลองดูนะครับ one two three go อ่าต่อไปครับมือสี่เท้าสองใน Subdivision แบบหกพยางค์ สี่บวกสองเป็นหกลงพอดีเป๊ะนะครับ ลงพอดีเป๊ะลองดูนะครับ one two three go อ่ะโอเคครับต่อไป มือสองเท้าสองใน subdivision แปดพยางค์ลงพอดีเหมือนกันแต่จะเร็วสองเท่าของสี่พยางค์นะครับ one two three go อ่ะโอเคครับต่อไป มือสี่เท้าสองใน subdivision แบบแปดนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ one two three go อ่ะโอเคครับทีนี้เวลาเราเล่นนะครับเราก็สามารถสลับมือได้เต็มที่เลยครับสมมติมือสี่เท้าสองจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือเป็น floor tom ก็ได้ซึ่งผมเอาออกไปนะครับเพราะว่ามันมองเห็นไม่ชัดนะครับหรือว่าจะสลับมือสองเท้าสองเป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเราใส่ dynamic เข้าไปใส่ accent เข้าไปนะครับใส่สำเนียงเข้าไปใส่ดังเบาลองดูนะครับเรามาผสมผสานกันนะครับ โอเคครับก็ลองไปฝึกดูนะครับไปใช้ในการโซโล่หรือเป็นลูกส่งก็ได้นะครับก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ